ทำแฮมเบอร์เกอร์จ้ะทุกคน ไก่เราก็หมักไว้แล้วตามสไตล์เราเนาะ <laughs> แสบก็แสบก็กินไป <laughs> เบอร์เกอร์ไก่จ้ะ อันนี้เป็นเกล็ดขนมปังจ้า ส่วนอันนี้เป็นไก่ที่เราหมักทิ้งไว้เนาะ โอเค ก็คลุกจ้ะ เป็นสะโพกไก่เนาะ ได้แบบนี้แล้วเอาไปทอดจ้ะ ลงไปเลย ได้แล้วจ้ะ เดี๋ยวเราทอดต่อเนาะ เหลือสามชิ้นจ้ะ ได้แล้วจ้ะ อันนี้เดี๋ยวเอาไปอบนิดนึงจ้า จ้าทุกคนอันนี้ก็เป็นขนมปังที่เราเอาไปอบนิดนึงเนาะให้ร้อนเนาะจ้าทุกคนก็มีสลัดเนาะ มะเขือเทศมีนี่ ซอสอันนี้เป็นซอสสำเร็จรูป ซอสแฮมเบอร์เกอร์นะจ๊ะ นี่เป็นไอ้ green เอ่อซอสเขียวแล้วก็เป็น
กระเทียม
กระเทียมอันนี้ไก่ที่เราทอดจ้ะ มีเบคอนด้วยเนาะ โอเคทางนี้เราทอดเฟรนช์ฟรายจ้ะ อเล็กบอกว่าเอาอันนี้ โอเคให้ให้อันนี้ มันได้แล้วพอเอ้ย
Jag tror det.
ดูถู
Ja, jag vet.
มะเขือเทศอเล็กเอากี่ชิ้นสองชิ้นป่ะ หนึ่ง สอง ของพ่อ แมทธิวมันไม่กิน เป็นสลัดจ้ะ จะได้หลด โอ้ โอ้ ชิ้นหนึ่ง หล่น เอาแค่ฉุกไหม
No.
นี่ของเล็กอะ เขียวกับอันนี้ อืม โอ้ยทุกคนข้ามขั้นตอน เบคอนจ้ะ เบคอนเบคอน ข้ามขั้นตอน เกือบไม่ทัน เกือบเอาเอาเกือบเอาเบคอนไปกินเปล่าๆเสร็จเรียบร้อยจ้าทุกคน แฮมเบอร์เกอร์อ่า โอ้ยฮ้อน โอ้ แลน อ่ะ ไปจ้าทุกคนเสร็จเรียบร้อยจ้าเบอร์เกอร์ไก่เนาะเฟรนช์ฟรายทอดนิดหน่อยจ้าทุกคน วันนี้หกชิ้นจ้า ไป กินข้าวแลงกัน ยกมาพ่ออย่าคว่ำนะปดนะ
Chicken burger.
อืม chicken burger
Chicken bacon burger.
ใช่ใช่ใช่ อืมน่ากินเลย ต้มจับฉ่ายจ้ะ อันนี้ข่อยกินแค่นี้จ้ะพี่น้อง เปื่อยๆเลย จริงๆอยากได้พริกน้ำปลานะแต่ว่าไม่เป็นไรแค่นี้ หอมมาก อืม
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีทุกคนสบายไหมผมสบายดี
สวัสดีครับทุกคน
โอเคทุกคนไปกินข้าวแลงกันจ้ะ
ครับ
จับเลย
เปิดทางเฟิร์ส
เอ่อของอเล็กสองนี่
โอเคครับ
ของของแมทธิวสองนี่ ของพ่อสองนี่แล้วแต่เลยอ้าววอชกูด เพราะความชอบมันต่างกันนิดนึง
ใส่แต่พุ่ง ชิ้นนี้ใหญ่กว่า เป็นไฟราย
อืม แม่ยืมของ ของอเล็กมาถ่ายรูปนิดหนึ่งอ่ะ เอาลูก
Yeah.
วอชกูดกินเลย เดี๋ยวให้พ่อชิมก่อน
Yes.
Mm.
โอเคไหม
Ja.
โอเค
Ja.
ใครจะกินก่อน
อเล็ก
เอาเล็กชิม
Nej, vi kan ta samma mamma.
ถ้าสัมมาโอเค
Vi tar samma. Gärna tom. Okej, bro.
โอ้ยแม่ลืมขนม
อืม
เป็นไง
อืมอร่อยมาก
Ja.
จริงเห รอ
Ja, det var jättebra smak.
เค้กแครอทจ้า
Just waiting for eating that for three hours now.
กิน
อืม
อเล็กไปทำงานกลับบ้านมาตีสองครึ่ง
อืม
นอนยาวถึงบ่ายเกือบบ่ายสองโมง
อืม
ก็ยังง่วงเหมือนเดิมแหละ เพราะว่าจะนอนตอนกลางวันสิบชั่วโมงก็มันไม่เท่าตอนกลางคืนที่เรานอนหรอก
อืม
มันมันจะเหนื่อยกว่า อืม อเล็กเขาสนุกกับงานจ้ะ
ครับ
อืม ก็ไอ้ลูกค้าเมื่อวานก็เป็นเด็กมหาลัยนั่นแหละเขาแบบโปรแกรมไม่ใช่โปรแกรมที่อเล็กเรียน อีกโปรแกรมหนึ่งเขามีปาร์ตี้ไง
อืม
คนเยอะ อืม ทำไป
ใช่ ใช่
โอ้ยของข่อยมันห่อนไปมันมันสดบ่ได้ <laughs> มันต้องทาให้เย็น
อืมอร่อยมาก
อืม อเล็กเขาบอกเขาจะเอาห่อข้าว แม่เลยถามว่ามันจะอิ่มเหรออันหนึ่ง ไม่อิ่ม อืม ก็ไม่ต้องห่อข้าวไม่เป็นไร เดี๋ยวไปซื้อกินเพราะว่าแม่แม่บอกว่าต้มจับฉ่ายไปกินร้อนๆ ก็สดชื่นดี
ครับ
เดี๋ยวจะห่อให้เยอะ
เอาไหม Jag kan ta. อืม Jag äter också.
ๆ แล้วก็เอาเค้กไปด้วยพรุ่งนี้ห่อ อืม เลย
Går det bra eller?
พอตื่นมาตั้งแต่แมทธิวตื่นสิบเอ็ดโมง
อืม Halv.
เหรอจริงเหรอ สิบโมงครึ่ง อเล็กตื่นเกือบบ่ายสอง
Oh.
หืมเขาไปเหตุงานส่วนเธอนั่น เธอนั่งเบิงฟุตบอล
อือฮึ
เฮ้ย แล้วแต่มื้ออื่นไปโรงเรียนไปเฮ็ดงานไปสิเมื่อยก็เมื่อยไป
Har du skola imorgon? Ja.
คิดเบิ่งเจ้าของยังมีวันหยุดเบิ่งคิดเบิ่ง แม่ยังบ่มีวันหยุดจักมื้อเนี่ย
Har du skola imorgon? Nej. Ja. <laughs>
Vad jag mamma är mamma.
Har du det imorgon?
Nej.
<laughs>
อร่อยไหม
Ja, อร่อยมาก Väldigt bra.
อืมดีแล้ว
Very good.
อืมหยังดอก กิน
Mhm. Det kan vara så här lite bröd på utsidan och så här mycket på insidan.
För att jag inte äter den. Kolla, den är perfekt.
Perfekt ingenting. มันไม่มีขนมปังข้างล่าง
ก็ตัวเองกินหมดแล้วขนมปังข้างล่าง
Men hvordan?
Ja, men hvordan? Jeg vet ikke. เพิ่นว่าจังใดเป็นจังใดมันคือหมดน่ะนะข่อยเลยบอกว่าข่อยบ่ฮู้
Oj, boho.
อืมมันฮ้อนมันกินบ่ได้ของแม่นี่ฮ้อนขนาด
อืม
ตั้งต้มอันนี้เราก็เพิ่งยกลงจากเตาไง
เป่า
มันเป่ามันก็เหมือนเดิม
เป่า
เฮ้ย
Ja, kan jag få ett papper till?
Kan jag också få?
เอาเลยหยอง
ยังไม่เสร็จ อืม
Vad är det?
Men det är lugnt, vi förstod vad du menar.
Allt förstår.
Alla förstår.
ทำเหมือนแม่ไม่ได้
หืม
ก็ต้องกลัว ในโรงมหาลัย
ในห้องครัวทำเหมือนแม่ไม่ได้ <laughs>
อืม
จะเอา recept แม่ไปไหมล่ะ
มันแพงไป
มันแพงไป ไก่มันแพงเหรอ
ไม่ใช่ก็
หมายหมายถึงชิ้นนี้ที่ตัวเองขายขายเท่าไหร่เป็นเนื้อใช่ไหม
อืม ผมซื้อแบบนี้ไม่ได้มันต้องใช้ทุกแห่ง
อ่า
มันต้องเริ่มมา
อ๋อ
Det är ju färdigt gott. ก็ผมทอดไม่ได้
อ๋อ
ทอดแต่เฟรนช์ฟราย
ทอดได้แต่เฟรนช์ฟรายอืม ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเขาจะเอาเนื้อออกจากช่องแข็งใช่ไหมเนื้อเนื้อเบอร์เกอร์อ่ะเขาจะออกจากช่องแข็งแล้วเขาก็มาจี่กระทะ มาจี่กระทะ คือเขาไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะเลย ไม่ต้องทอดไม่ต้องไอ้นี่เหมือนเหมือนของแม่ใช่ไหม
อืม
อืมอย่างเงี้ยมันเข้าช่อง freeze ไม่ได้ไงมันเข้าออกมาแล้วมันไม่มันไม่นี่ไง
อืม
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 อืม แล้วมันต้องใช้เวลาในการทำเนาะ แล้วลูกค้าก็เยอะเนาะมัน มันมันไม่เหมือนที่ที่แบบเป็น ร้านแฮมเบอร์เกอร์ทั่วไปเนาะเออ อืมเข้าใจ แต่อยากได้สูตรแม่ใช่ไหม
อืม
ก็อร่อยนะอืม สูตรแม่ก็อร่อยดี
อืม ใช่
อืม
Ja, men då finns ju inte ens hamburgare. Du får inte äta det. Du får inte prata om det ens. Du får inte tänka.
Ja.
Varsågod kutten min.
Hon pratar med mig.
อืม Varsågod อเล็กอเล็กเขาบอกว่าเขาจะทำห่อข้าวเสร็จแล้วเนี่ยแม่บอกว่าไก่แพ็คหนึ่งอ่ะมันมีอยู่หกชิ้น
ครับ
อืมไม่อยากเปิดอีกชิ้นหนึ่งเอยอีกแพ็คหนึ่งไง ไว้ไว้ทำกับข้าวไง เสร็จแล้วเขาจะทำห่อ เสร็จแล้วเขาไม่ได้กินมื้อเที่ยง แม่เลยถามว่าอันหนึงมันจะอิ่มไหมอ่ะไม่อิ่มหรอกเนาะ เออ ขนาดนี้คนนี้ก็ไม่ได้กินมื้อเที่ยงคนนี้ก็ต้องสอง อืมส่วนคนนั้นอ่ะกินไม่หมดหรอก
Har du börjat på den?
Nej.
Du skal du spise opp der to. Hvorfor du ikke deler hvis du ikke spiser opp?
Jag kommer spisa upp den.
Du skal ha kake også.
Ja, just det.
Du kommer alltid äta upp kakan. เขาจะ กินอันนี้ให้หมดกินอันนี้ให้หมด
Vill, men vill du ha halva eller?
Nej, jag vill inte ha.
Är det någon annan som vill ha halva?
Ta dig upp då.
Om jag, jag tar halva. Jag vill ha kaka också.
Man kan inte bestämma någonting själv alltså. Det är helt otroligt.
Nej.
ผมบ่เหรอ
Disken behöver man inte plocka bort.
อะไรต้องเก็บถ้วยเก็บชามวันนี้เพราะเขาอยู่บ้านวันนี้
ไหม
Så tar vi mobilen igen.
ไม่ช่วยอยู่อยู่บ้านทุกวันเก็บถ้วยเก็บชาม
ผมมีอะไรทำ
จะกินก็กิน ขอแกน่ะ
Ja, ja.
เก็บถ้วยเก็บชามทุกวัน
Ja.
เอ๊ะเราก็บัตรฟีดมั้ง
อเล็กไปเก็บ
ไม่
มันมันนิดหนึ่งหยอง
ถ้านิดนึงก็ไปเก็บเองอืมใช่
มันยังไม่แห้ง เดี๋ยวให้พ่อล้างขึ้นเลย
ครับผมผมจะเก็บแต่ว่ามันไม่แห้งก็ผมเก็บไม่ได้
ก็โกหก
Mamma, ska du ha?
มันแอบดีใจนิด นึง
Mamma, vill du ha?
นาย กิน
Alexander vill ha.
กินเถอะ
ผมอิ่มทุกคน
Var det jag som vill ha?
กินอีกไป
A little piece of carrot cake.
Ja, liten vet jag inte. Jag tog den största han kunde ta. Kolla.
Den minsta biten tar jag.
Ta den största. Får inte plats på osten.
Åh.
อืม
Smaka.
Karotkaka.
Åh.
Åh. ทุกครั้ง
Och så god.
แบบนี้โอ้
Aroma kommer. Åh.
อร่อยทุกอย่าง
ก็ดีแล้วอร่อยทุกอย่าง
ไม่ต้องถามเขา
ฮะ
ถ้าถ้าเขาคิดว่าไม่อร่อยเขาก็ยังพูด
ว่าอร่อย
ว่าอร่อย
อืม
เพราะถ้าเขาว่าไม่อร่อยเขาก็ต้องทำเอง
คือ อ๋อ
เขาทำอาหารไม่ได้
เออ
ก็ไม่มีอะไรกิน
อืมเขาก็เลยต้องอร่อย
อืม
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 มันไม่จะเข้าใจ
Men det här var... Det var jättegod. Smaka? Nej. Mm.
Ingen vill smaka mycket.
Nej, nu är det lite taskigt.
Men jeg lager, jeg lager, baker, jeg ikke vil spise.
Jag orkar inte äta det. Jag är mätt.
Jag bara vill baka, inte käka.
Jag är mätt.
Äta.
Nej.
Yttervarv är mitt.
Ät!
Innevarv in i ditt.
För två bitar.
อืม ตัวเองตัวเองจะเอากี่ชิ้น
อืมหนึ่งสองสาม
อเล็กเอาขอแก้กี่ชิ้นเดี๋ยวจะให้พ่อไปที่ทำงาน
แปด
ตัวเองกินไม่หมดหรอก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เอาสองชิ้นไว้ให้แมทธิว
What?
สองชิ้น
Men jag säger bara de här var ju mina.
สาม งั้นนะ
Du får vänta tills vi äter upp runt dem, så kan ta dem ut dem först vi är klara.
Men kolla. Tar du här? Då kommer jag ta det.
Ja, men det gör inte.
Tar du här? Då måste ni ta hörnet först.
Ja, exakt. Ta alla hörnor först.
ค่ะ โอเคทุกคนเดี๋ยวฝากคลิปไว้ซ้ำนี้จ้ะก็มื้อค่ำวันอาทิตย์เนาะมื้อนี้ได้เห็นอเล็กเนาะจ้ะทุกคน พรุ่งนี้สู้งานกันใหม่วันจันทร์ <laughs> คือวันหยุดหมดแล้วนะ วันหยุดหมดแล้วนะฟุตบอลก็เริ่มแล้วนะ ตายปะบ่ตายดอก โอเค ทุกคนบ๊ายบายจ้าหาได้บรา
Bye bye.